วันนี้คุณหมดไฟอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าคุณหมดไฟนะคะ ลองมาเติมไฟกันดีกว่า มีวิธีง่าย ๆนะคะ อันดับแรกเลยที่จะให้ทุกคนอะลองทำดูตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ บางวันโลกเราอาจจะมืด เราอาจจะมองไม่เห็นทางเดิน เพราะว่าสิ่งนั้นนะมันทำให้เราหมดกำลังใจ แต่อยากให้ทุกคนนะคะ ลองหมุนกลับไปนะคะ แล้วย้อนวันที่เราอะมีเป้าหมายชัด วันที่เราเอาความฝันแบกไว้เต็มบนบ่าเราเนี่ย แล้วก้าวเดินออกมา ลองกลับไปย้อนนึกถึงวันนั้นดู มองย้อนกลับไปอีกครั้ง หาสิ่งที่เราต้องการณวันนั้น เพราะวันนั้นเราตั้งใจมุ่งมั่นมากแค่ไหนที่จะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ ฉะนั้นแล้วนะคะ เราอย่าให้ผงฝุ่นในวันนี้ที่มันบังเอิญมีลมแรงๆพัดมา แล้วเราทำให้เรามองไม่เห็นเป้าหมายที่เราเคยวาดไว้ อยากให้เราโฟกัสกลับไปให้ชัดอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เรากำลังจะลงมือทำเนี่ย มันยังไม่ได้หายไปไหน ขยี้ตานะคะ เอาตาเราไปล้างน้ำซะ แล้วเราก็ลุกขึ้นมาค่ะทำสิ่งนั้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เชื่อว่าทุกคนนะคะก็จะกลับมามีพลังอีกครั้งหนึ่ง เรามาปลุกพลังในตัวเรากันดีกว่าค่ะ